Thailand and Brazil.
วันนี้เจอกันวันจุดนะครับ เด็ดมวยเดือดครับมาในรูปแบบ
Let's give it up for Bruno Menezes from Brazil.
ของมันระทึกใจ
ก็วันพ่อครับ ทักทายสวัสดีคุณพ่อทั่วประเทศครับ ก็ นี่ครับเปิดตัวมาก่อนครับนักสู้จากบราซิลครับ
23 years of age with a record of 31 fights and 21 wins.
ซ้อมอยู่ที่ละไมมวยไทยนะครับเกาะสมุยครับ
นักชกคนนี้ครับ บูสู้ไม่ถอย
วัย 23 ปีครับสูง 174 เซนติเมตร
อาวุธหนักทุกลูกครับผม ฟิตซ้อมมาเต็มร้อย
บรูโน่ เมเนเซส
และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ สมิงน้อยสิงห์ป่าตองจากภูเก็ต
หนุ่มหน้ามนคนภูเก็ตครับ จากค่ายสิงห์ป่าตองครับนี่คือสมิงน้อยสิงห์ป่าตอง วัยใกล้เคียงกันนะครับ
อายุ 22 ปีนะครับชกมาแล้ว
22 ปีครับสูง 169 เซนติเมตร
26ครั้งชนะมา 20 ครั้งครับผม นักชกคนนี้ครับ กล้าแลกกล้าชนนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับ
ฝีมือรอบตัวครับรายนี้
แกร่งเกินร้อยครับผม และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณโสพลหมามิละครับ
เทียบสัดส่วนครับ169กับ174น้ำหนัก62กิโลกรัมเท่ากันครับโอ้อายุนี่ใกล้เคียงครับ22กับ23ปี แน่นอนครับประสบการณ์อยู่ที่สมิงน้อยครับ สมิงน้อยหรือชื่อเดิมแกชื่อแสงตะวันนะครับ นี่ก็โอ้โหจอมเดิมพันทั่วเกาะภูเก็ตเลยครับ
ก็เรียกว่ากินเดิมพันมาแหมแทบจะราบเรียบเลยนะครับวันนี้มาเจอกับบรูโน่เมเนเซสครับ
อ่ะโอ้โหเดินสาวกันเลยครับหนุ่มแซมบ้าครับ แหมแล้วซ้อมอยู่ที่ค่ายละไมมวยไทยครับค่ายนี้นี่ โอ้ทำมวยแข็งแรงครับ
ในขณะเดียวกันแหมสิงห์ป่าตองนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภูเก็ตแล้วครับ
โอ้ถูกคู่ครับคู่นี้
เดินเข้าหาเลยนะครับบรูโน่ ได้เปรียบรูปร่างครับในเรื่องของส่วนสูง
สมิงน้อยดักด้วยศอกนะครับ
เตะครับต่างคนต่างวืดครับ ยิ้มให้กันคนละหนึ่งที ออกซ้ายครับ สมิงน้อย
อ้าวจิ้มลำตัวครับบูโน่ จับโอ้โหหัวได้ขวาครับเอาหน้าตาจากยิ้มยิ้มอยู่ครับสมิงน้อย แหมรอยยิ้มนั้นหายไปแล้วครับ
ไม่ได้มาเล่นๆครับวันนี้ครับของแท้ครับบรูโน่เมเนเซส โอ้โหไต่หลุดเลยแล้วครับ โอ้โหถ้ายิ่งประกบในนี่เห็นเลยครับว่าบรูโน่นี่ใหญ่กว่าครับ วันนี้แกเตะสะเทือนไหมสมิงน้อย
ชักหน้าตาบอกบุญไม่รับแล้วครับสมิงน้อยบรูโน่แกไม่เล่นด้วยครับ
แหมเดินลงทุนเลยครับ รับของสมิงน้อยไปก่อนโอ้โหแล้วก็จ้วงคืนครับ วันนี้อย่าท้ออย่าถอยนะครับสมิงน้อยวันนี้งานหนักแน่นอน
ดูซึมๆไปครับสมิงน้อย
อย่าซึมอย่าเศร้าครับวันนี้วันหยุดครับสมิงน้อยครับ ต้องร่าเริงต้องคึกคักหน่อย โอ้โหปะทะกันไปในช่วงแรกนี้เห็นเลยนะครับว่า หนักแรงจริงๆครับนักชกบราซิเลียน
โอ้แล้วก็ พอประกบกันนี่เห็นนะครับว่าบรูโน่นี่ ตัวใหญ่กว่าครับ วงในครับโอ้ยเด้งตี ก็แหม ยังเป็นบรูโน่ครับนี่ครับหวดแข้งซ้ายตูมตูมครับเดินเข้าทำครับสมิงน้อยนี่ชกในเชิงรับครับ
โอ้โหวันนี้10ล้อปะทะรถปิกอัพเลยครับ รถปิกอัพนี่ของเรานะครับ
มันต้องดูครับว่า10ล้อจะพุ่งชนหรือว่าปิกอัพจะปาดเปรียวกว่าครับ โอ้มีหักศอกด้วยครับบรูโน่
นี่นะครับต้องขยันออกอาวุธนะครับ สิ่งเดียวที่สมิงน้อยนี่น่าจะเหนือกว่านะครับการออกอาวุธเป็นชุดครับ การเดินเข้าหาแบบไม่มีกลัว หัวใจนี่ใหญ่กว่ากำปั้นอยู่แล้วครับสมิงน้อย แหมลูกถีบสวยครับบรูโน่ หักในตีโอ้โหตีแทบถึงหน้าหมดยกแรกครับโอ้โหแววดีครับคู่นี้ ต่อยกันสนุกแน่นอนครับถ้าต่อยกันครบยกนะครับอีก2ยกที่เหลือนี่เดือดแน่ ดูไฮไลท์ครับ
ดูปะ นี่ครับบรูโน่ครับโอ้แข้งซ้ายของสมิงน้อยครับดีดไปก่อนเตะหลุดครับ เตะหลุดอีกแล้วครับสมิงน้อยครับบรูโน่ก็เตะหลุดเหมือนกันครับแล้วก็ยิ้มทักทายกันครับ จากนั้นครับรอยยิ้มหายไป
โอ้ตีเอากระซวกเอากระซวกเอาเลยครับบรูโน่เมเนเซส อย่างว่าแหละครับซ้อมมาเพื่อต่อยครับวันนี้ไม่มีออมแรงครับ
ศอกนี่น่ากลัวนะครับของบรูโน่ครับ ถ้าโดนจังๆก็ไม่แตกครับก็ปูดแต่ถ้าโดนเฉียวๆก็อาจจะแตกได้ครับ
ลุยกันต่อยก2ครับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้มันระทึกใจแน่นอน3เบรกเราจัดให้ครับ เดินลุยครับสมิงน้อยครับตัดสินใจเดินเข้าชน
วงในครับ
โอ้โหต่างคนต่างเสียบครับต่างคนต่างเสียบลากมามีบิดครับ มีศอกซัดด้วยครับบรูโน่
เกมเปลี่ยนครับสมิงน้อยเป็นฝ่ายเดินบ้างครับ
ลูกฝีมือก็ได้นะครับลูกบูก็ดีครับสมิงน้อยครับ ขอให้บอกครับ โอ้โหศอก อ้าว บวกกันเลยครับ ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างหลุด
ยกระดับของเกมได้ดีขึ้นครับสมิงน้อยครับพอเดินทำก็เดินได้ครับ นี่ครับทำแล้วก็เห็นเลยครับ ตีได้ไหม
โอ้ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญครับตอนนี้ครับสมิงน้อย คู่ต่อสู้อยู่ตรงหน้าครับ เดินเข้าหาเดินเข้าชนจิ้มลำตัว
อ้าว
โอ้โหหายใจแรงขึ้นนิดหน่อยเลยครับบรูโน่ เจอลูกบุกตะลุยของสมิงน้อยเข้าไป มีหอบเล็กๆครับหอบเล็กๆไม่ใช่พายุครับ เป็นลมหายใจนี่เลยครับ
โอ้ทีมงานก็ตะโกนตี
โอ้โหยัดไส้ ลูกนี้ครับเต็มปากเต็มคำ ติดใจครับติดใจขอล็อกขอคีบอีกที แม่เริ่มจะมีจังหวะสโลซบเลยครับเริ่มจะมีซบครับบรูโน่ โอ้อาวุธเริ่มจะออกช้าครับเริ่มจะออกช้าลงแล้วครับบรูโน่ เกี่ยวแขนไล่แขนตีได้ไหม ยังไม่โดนครับโอ้โหเจอยัดไส้อีก ลูกทีเด็ดเลยครับเข่ายัดไส้ของสมิงน้อย
ไล่แขนครับโอ้มีหักสะบัดศอกครับสมิงน้อยแม่ โอ้ยกนี้นี่ มาครบเครื่องเลยครับ โอ้บรูโน่ถึงก็เป่าปากครับ
เดินเข้าไปโอ้โหแข้งขวาครับแม่ลงทุนรับก่อนครับบรูโน่ยังไง เอาคืนไม่ได้ครับ สมิงน้อย
อ้าวยืนตัวแข็งแล้วครับบรูโน่ โอ้หันมองพี่เลี้ยง
โอ้ขึ้นต้นตั้งต้นมาดีครับแต่ว่าตอนนี้ปลายปลายเริ่มจะเหี่ยวแล้วครับบรูโน่เมเนเซสเริ่มจะหันข้างให้เลยครับ สมิงน้อยตามติด
ตีได้ไหม
โอ้ย แม่มีเปลี้ยครับเปลี้ยอย่างเห็นได้ชัดครับ โอ้โหทีมงานพี่เลี้ยงบอลเลยครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับบรูโน่เมเนเซสครับ
อ้าวยังมีพิษสงอยู่ครับบรูโน่ อ่ะง้างแม่กรรมการห้ามซะก่อนครับแม่ช่วงท้ายปลายยก2ครับ
เห็นมีขาปัดนะครับมีขาปัดเล็กน้อยครับบรูโน่ แต่อย่างว่าครับใครไม่ต่อยมวยไม่รู้ครับมันใช้แรงใช้กำลังเยอะ โอ้โหอัดแข้งซ้ายไปอีกเสียบเข้าไปอีก โอ้ยขอบคุณ
ก็เท่าว่ากันตามสายตาครับก็คนละยกอะครับ นี่ครับยกที่2เป็นของคนนี้ครับส่วนยกแรกเป็นของคนนี้ครับภาพช้ายก2ครับ
นี่ครับโอ้โหหมัดขวานี่โดนปลายปลายหมัดนะครับ เข้ามา ดีว่ายังดึงหลบทันครับ ลูกนี้โดนศอกนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ พยายามสะบัดศอกใส่นะครับในช่วงต้นยก แต่ว่าจากนั้นโอ้โห บวกกันครับลูกนี้ ปัดแล้วฟันนะครับต่างคนต่างโดน
โอ้แล้วจังหวะนี้ดูดีๆครับ เสียบยัดไส้ครับโอ้โหสวยงามจริงครับ
นี่มีต่อยลำตัวคืนนะครับบรูโน่แต่ว่าไม่สนใจครับแม่นักมวยไทยนี่ท้องแข็งแรงอยู่แล้วไปตัดสินกันนะครับยกสุดท้ายครับเด็ดมวยเดือด แค่คู่แรกก็มันซะแล้วครับ
อ่ะ สงครามวงในต่อครับสมิงน้อย อ่ะ ตีแล้วก็โอ้โหขย่มเลยครับ โอ้แล้วโถมตัวเข้าไปแบบ ดูสมิงน้อยครับ รัดขยโยก
โอ้โหแกรัดเป็นงูเหลือมเลยครับสมิงน้อย รัดอยู่รัดแน่นรัดดี
อ่ะข้างบนก็มีศอกครับ โอ้บรูโน่นี่ ดูช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับโรยลงไปครับ
แห่เจอทีเด็ดวงในของสมิงน้อยเลยครับ ก็เริ่มเปรี้ยมาตั้งแต่ยกที่แล้ว เดินเข้าหาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยครับสมิงน้อยลากมาตี
โอ้ล็อกสะพายแล่งเลยครับ
จะเด้งตีนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถนัดครับบรูโน่ สงครามวงในเลยครับบรูโน่ก็อยากจะแลกครับอยากจะวัดเหมือนกันครับ ว่าสมิงน้อยโดนแล้วจะทนได้ไหมแต่ว่าแหมเท่าที่เราเห็นนะครับตอนนี้นี่สมิงน้อยนี่ตีได้ครับ ขยับเข้าไปโอ้โหแข้งขวา ตี ไปไหนไม่ได้ครับบรูโน่ เรื่องข่าวนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพของสมิงน้อยเลยครับ
อ่ะยังเดินหน้าต่อครับสมิงน้อยอ่ะลัดอีกที จังหวะการตีเข่าของบรูโน่ครับมันเป็นลักษณะตีแปะตีแปะครับ ดูด้วยสายตาก็จะเห็นโอ้โหดูเข่าของสมิงน้อยครับ
เป็นน้ำเป็นเนื้อมากกว่าเลยครับ
พลั งความรุนแรงหรือว่าพลังทำลายล้างครับดูครับแตกต่างกันครับ โอ้โหหายใจยาวครับบรูโน่
ต้องตามงานครับแบบนี้ต้องตามงาน โอ้โหแข้งซ้าย แม่พละกำลังนี้ ถอยลดลงไปแน่นอนครับบรูโน่เมเนเซสครับ การปล้ำวงในนี่ใช้แรงใช้กำลังเยอะ
ก็ ช่วงท้ายปลายยก3แล้วครับสมิงน้อยก็สบายๆครับปล่อยการ์ดครับ ดีดแข้งครับ
แต่ว่าบรูโน่เมเนเซสยังไม่ยอมครับ ยังมีดื้อยังมีพยศ
โอ้นักสู้บราซิลรายนี้นี่ โอ้ใจสู้จริงๆครับ
ใจสู้ต้องจัดให้ครับต้องสนองให้หน่อยครับโอ้โหเสียบขวา ลากมาตีได้ไหม โอ้โหแค่ลากก็เปรี้ยเลยครับบรูโน่บอก ไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ พอพละกำลังมันหดถดถอยนี่จะทำอะไรนี่มันก็ติดติดขัดขัดแล้วครับ เตะไม่โดนอีก
โอ้โหขาก็ยกแทบไม่ขึ้นเลยครับบรูโน่ดูครับ ก็ยกได้แค่ระดับเข่าของสมิงน้อยครับดูครับเตะไปก็ติดบัง
อุ้ย หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โห แม่วันนี้
โอ้โหคู่แรกนี่ก็ต้องบอกว่าแลกกันไฟแลบแป๊บแป๊บแป๊บแล้วครับ
มันระทึกใจจริงๆครับดูภาพช้าครับนี่เป็นจังหวะ สู้กันครับ
โอ้โหนี่จะกระโดดปากศอกนะครับเจตนาดีนะครับแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันยังหาไม่เจอ
ดูเข่าบรูโน่ดูเข่าสมิงน้อยครับเนี่ยครับเห็นความแตกต่างครับ
ต่างคนต่างยกเลยครับ
ดูของสมิงน้อยครับ และขณะที่ของบรูโน่ครับแหม
ลากมา โอ้โหต่อยลำตัวแต่ว่ายังโดนไม่จังนะครับ
หมัดเท้าเข่าศอกครบเลยนะฮะสำหรับคู่นี้โอ้โหสุดยอดจริงๆและฝีมือของเขาทั้งคู่ไม่ธรรมดาเลย And after three rounds of action, your winner goes to the red corner.
แล้วก็เป็นสมิงน้อยสิงห์ป่าตองครับไอ้หนูหนุ่มหน้ามนจากภูเก็ตครับชนะคะแนนไปได้ครับแหมคันเหนื่อยเหมือนกันครับ